ให้เวลานกหนูกระรอกกระแต ขีดเส้นใต้ให้เวลาสามวัน ถึงบ่ สองวันก็พอละมั้ง ให้เวลาสองวัน ฝ้าวนะ ฝ้าว ฝ้าวมาหาอยู่หากินนะ ขีดเส้นใต้ให้แล้วนะ สองวัน สองวัน หลังจากนั้นคนจะกินแล้ว นะ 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 กล้วยเนาะพ่อแม่พี่น้องกล้วยกล้วย บางมุมก็มืด บางมุมก็แจ้งเนาะ พยายามอยากให้เห็นทุกมุมเนาะ ให้เวลานกหนูกระรอกกระแต สองวันก็พอ ฝ้าวมากินนะ ที่เหลือสิตัดลงแล้วคนสิกินแล้วเนาะ นี่ล่ะ มีอย่างที่ไหน คนให้ ให้หนู ให้นก ให้กระรอกกินก่อน แทนที่เฮาสิได้กินก่อน นี่เฮาถือว่าใจบุญนะนี่ ถือว่าใจบุญนะ ให้นกให้หนูให้กระรอกให้กระแตกินก่อนเนาะ คนยังค่อยสิตัดลงกินเนาะ